การเลี้ยงดูในราชสำนัก พระสีวลีได้รับการเลี้ยงดูในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุนจากพระราชบิดาและพระราชมารดา พระองค์ถูกถ่ายทอดความรู้และคุณธรรมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในฐานะกษัตริย์ในอนาคต แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือการปลูกฝังการมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและการให้ทาน การศึกษาพระธรรม แม้จะยังเยาว์วัย พระสีวลีก็ได้รับการสั่งสอนเกี่ยวกับพระธรรมและหลักศีลธรรมจากผู้เชี่ยวชาญในราชสำนัก การศึกษาเหล่านี้ทำให้พระองค์มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในเรื่องของการปฏิบัติธรรม และเตรียมพร้อมสำหรับการบรรลุธรรมในภายหลัง คุณลักษณะพิเศษ ตั้งแต่เด็ก พระสีวลีได้แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะหลายประการ เช่นความมีสติปัญญาและความเมตตาต่อผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะที่ทำให้พระองค์แตกต่างและโดดเด่นในหมู่เพื่อนรุ่นเดียวกัน และเป็นที่รักของทุกคนในราชสำนัก พระสีวลีในวัยเด็กจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวและการปลูกฝัง